สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดโครงการสืบสาน รักษาต่อยอด งานศิลปาชีพแม่ฮ่องสอน กิจกรรมหลักที่ สอง การสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ เพื่อยกระดับและเผยแพร่ ผลิตภัณฑ์ของศูนย์ศิลปาชีพแม่ฮ่องสอน ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้สมาชิกกลุ่มศูนย์ศิลปาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น ภายในงานมีการจัดกิจกรรมได้แก่ การจัดแสดง ตลาดสืบสานงานศิลป์ คืนถิ่นศิลปาชีพ การจัดแสดงนิทรรศการ งานศิลปาชีพกลุ่มชาติพันธุ์ และการจัดกิจกรรมเดินแบบ เสน่ห์แม่ฮ่องสอน เสน่ห์ผ้า เสน่ห์ชีวิต โดยเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิด
การ สืบสานรักษาต่อยอดงานศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย เราได้ให้ความสำคัญอยู่สามส่วน ตั้งแต่การขยายฐานการผลิตจากกลุ่มปกติไปสู่กลุ่มเยาวชนและกลุ่มอื่นๆที่สนใจ ส่วนที่สองคือการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และส่วนที่สามเราเปิดตลาดทั้งสองส่วนทั้งตลาดออฟไลน์และออนไลน์ครับ วันนี้ก็เป็นอีกงานวันหนึ่งที่เราเปิดตัวเพื่อประชาสัมพันธ์งานศิลปาชีพ เพราะว่ากลุ่มที่มาจัดแสดงและมาจำหน่ายในวันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับการพัฒนา จาก วิทยากรที่มีความรู้ในการประยุกต์ ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของเราให้ทันสมัยสามารถ ใช้ได้กับยุคในปัจจุบันครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มศิลปาชีพของเรา ได้มีโอกาสดีๆอย่างนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเดินแบบ เสน่ห์แม่ฮ่องสอน เสน่ห์ผ้า เสน่ห์ชีวิต ได้รับเกียรติจากนายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งสองท่าน คือนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา และนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์ พร้อมด้วยนายอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน เครือข่าย กลุ่มองค์กรและประชาชนทั่วไป ร่วมเดินแบบอย่างคึกคัก การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ของศูนย์ศิลปาชีพแม่ฮ่องสอน ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เกิดการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ พัฒนาการตลาด สร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิก ศูนย์ศิลปาชีพอย่างยั่งยืน